กองทัพอากาศครับคุณผู้ชม วันนี้เป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของประเทศไทย พิธีรับส่งหน้าที่ผู้บัญชาการทหารอากาศ และพิธีเทิดเกียรติผู้เกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สุดยิ่งใหญ่ อลังการ และเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ตามพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าแต่งตั้งให้พลอากาศเอก เสกสรร คันธา ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารอากาศ ขึ้นดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารอากาศคนที่ สามสิบเอ็ด มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และในวันนี้ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ได้มีพิธีรับส่งหน้าที่อย่างเป็นทางการครับ พิธีนี้จัดขึ้นณศูนย์อเนกประสงค์ อุทยานการบินกองทัพอากาศ โดยมีทั้งผู้บังคับบัญชาระดับสูง ทหารอากาศ ข้าราชการ ผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศ สมาคมคู่สมรสทหารอากาศ สมาคมสโมสรลูกเสืออากาศ และแขกผู้มีเกียรติมากมาย ร่วมเป็นสักขีพยานครับ และที่สำคัญ พลอากาศเอก พันภักดี พัฒนกุล ได้ส่งมอบธงประจำตำแหน่ง และแฟ้มเอกสารรับส่งหน้าที่ ให้แก่พลอากาศเอก เสกสรร คันธา อย่างเป็นทางการ แสดงถึงการถ่ายทอดอำนาจบังคับบัญชาแห่งกองทัพอากาศครับ กองทัพอากาศได้จัดสวนสนามสุดสง่างาม มีทั้งหมด สี่ กองพัน ได้แก่ กองพันที่ หนึ่ง จากนักเรียนในเรืออากาศรักษาพระองค์ กองพันที่ สอง จากโรงเรียนจ่าอากาศ กองพันที่ สาม จากหน่วยบัญชาการอากาศโยธิน กองพันที่ สี่ จากกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์ แต่ที่ทำเอาทั้งงานต้องเงยหน้าขึ้นฟ้า ก็คืออากาศยาน Gripen จากฝูงบิน เจ็ดศูนย์หนึ่ง กองบิน เจ็ด ที่บินผ่านพิธีถึงสองห้วง ครั้งแรกในช่วงพิธีส่งธง และครั้งที่สองในช่วงผู้บัญชาการทหารใหม่ขึ้นแท่นรับการเคารพครับ และในปีนี้กองทัพอากาศยังได้จัดพิธีสวนสนามเทิดเกียรติให้กับผู้เกษียณราชการตั้งแต่ระดับสูงสุด นายทหารสัญญาบัตร ทหารประทวน จนถึงลูกจ้างประจำ เพื่อยกย่องเกียรติคุณและความเสียสละที่ท่านเหล่านี้ได้อุทิศแรงกาย แรงใจให้แก่กองทัพอากาศจนครบวาระครับ ทีนี้มารู้จักกับพลอากาศเอก เสกสรร คันธากันสักหน่อยครับ ท่านเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบหก นักเรียนในเรืออากาศรุ่นที่ สามสิบสาม เส้นทางชีวิตราชการผ่านตำแหน่งสำคัญมากมาย เช่น ผู้บังคับการกองบินสี่ ผู้ช่วยทูตทหารอากาศไทยประจำกรุงลอนดอน ผู้บัญชาการโรงเรียนการบิน เจ้ากรมยุทธการทหารอากาศ เสนาธิการทหารอากาศ และล่าสุดเป็นผู้ช่วยผบทอก่อนก้าวสู่เก้าอี้สูงสุดในวันนี้ครับ นี่คืออีกหนึ่งพิธีที่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนผ่านตำแหน่ง แต่เป็นการประกาศเกียรติยศของเหล่าทหารอากาศไทย ที่ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องน่านฟ้าไทยมาโดยตลอด แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดอย่างไรกับพิธีรับส่งผู้บัญชาการทหารอากาศครั้งนี้ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ ผมจะไปอ่านทุกข้อความแน่นอน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ยี่สิบแปด HB News เพราะพลังเล็กๆจากคุณ คือแรงใจอันยิ่งใหญ่ของพวกเรา และตอนนี้คุณผู้ชมสามารถกด Super Thanks เพื่อสนับสนุนช่องของเราได้แล้วนะครับ